ช่วงคิดดี Q&A นะคะ ช่วงสุดท้ายของ Rama Kid D Live ค่ะ ช่วงนี้เราจะเปิดสายให้คุณผู้ชมสามารถโทรศัพท์เข้ามาพูดคุยสอบถามนะคะ ทุกปัญหาเรื่องของอาหารการกินต่างๆนะคะ กับคุณแพรวนักโภชนาการของเรานั่นเองนะคะ คุณฐิติพรสุรวัฒนวิเศษ เรามีเสื้อยืดรามาไอดอลมอบให้ด้วยนะคะ ตอนนี้ยังเหลือรางวัลอีก1รางวัลมอบให้คุณผู้ชมด้วยค่ะ ที่เบอร์โทร 02 347 104-5 นั่นเอง วันนี้เราคุยถึงเรื่องของอาหารที่เหมาะกับเด็กๆนะคะในช่วงโรคระบาดเยอะๆ อย่างช่วงต้นฤดูฝนแบบนี้มีอาหารอะไรที่จะเป็นประโยชน์แล้วก็ช่วยดูแลสุขภาพกันบ้าง แล้วก็เมื่อกี้คุยถึงหัวข้อที่น่าสนใจอย่างโนตเองก็เป็นคุณแม่คนหนึ่งนะคะ อาหารต่างๆที่อยู่หน้าโรงเรียนหรือเป็นอาหารที่เด็กๆมักจะเดินผ่านเจอแล้วก็อยากจะกินเนี่ยเราจะเลือกยังไงให้เกิดประโยชน์กับลูกของเรา
ค่ะ
วันนี้ทีมงานได้เตรียมภาพมาด้วยเดี๋ยวไปดูแต่ละอย่างแต่ละประเภทกันตามรูปภาพแล้วก็เดี๋ยวให้คุณแพรวให้คำแนะนำให้ความรู้เราด้วยนะคะ
ค่ะ
มีหลากหลายเมนูเลยทีเดียวค่ะ ก็เป็นภาพของที่มักจะเจอขายตามโรงเรียนต่างๆ ข้างหน้าโรงเรียน
อือฮึ
อันนี้เป็นของทอดต่างๆค่ะ
อืม
อันนี้เป็นยังไงคะคุณแพรว
ถ้าพูดถึงของทอดนะคะต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย <laughs> เขาค่อนข้างเน้นในเรื่องของ ผลกำไรมากกว่าสุขภาพของผู้บริโภคนะคะในหลายๆที่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดพูดในเรื่องของไส้กรอกอะไรแล้วเนี่ยบางครั้งนี่มันก็ผสม
อื ม ค่ะ
สารบอแรกซ์หรืออะไรต่างๆที่เป็นพวกลูกชิ้นนะคะ
เนี่ยดูขวาสุดมุมล่างแดงมาก
อืมใช่สีก็บางที่ก็จะผสมสีด้วยซึ่งอันเนี้ยมันก็ค่อนข้างเป็นอันตรายกับเด็กนะคะ
โอ้ ค่ะ
ถ้าพูดถึงลูกชิ้นถ้าเกิดเทียบกับไส้กรอกกับลูกชิ้นแพลวก็อาจจะแนะนำเป็นลูกชิ้นดีกว่า
เหรอคะ
ก็คือถ้าเกิดพูดเทียบว่าถ้าเกิดน้องอยากทานจริงๆแต่อาจจะไม่ใช่ประเภทของทอดอาจจะเลือกเป็นของย่างที่เขามีการตัดเอาส่วนที่ไหม้ออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อื ม ค่ะ
เพราะว่าส่วนใหญ่ตรงนี้เนี่ยของที่เป็นของทอดเนี่ยเราก็ไม่ได้มั่นใจเนาะว่าน้ำมันมันจะดำอะไรไหมเพราะเราก็แบบไม่สามารถไปยืนดูหรือว่าขอเขาดูได้อย่างนี้
ถ้ามีทอด ค่ะ ใช้ซ้ำหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะจริงๆอย่างต่างประเทศที่อเมริกาสหรัฐอเมริกาอีก2ปีเขาจะยกเลิกน้ำมันที่แบบเราตั้งไว้ในตู้เย็นตั้งไว้ตามที่ต่างๆแล้วไม่มีเขาเรียกว่า
ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไขอะค่ะ
ใช
น้ำมันพ่วกนั้นคือเติมสารไฮโดรเจนก็คือทรานแฟตนั่นเองนะคะใช้ทอดซ้ำบ่อยๆเกิดมะเร็งได้เลยนะ
ใช่ค่ะ
ค่อนข้างน่ากลัวมากอันนี้เป็นแบบย่างถ้าเราไปร้านที่ปิ้งย่างเนี่ยเราต้องเลือก ก็คือไม่มีดำๆใช่ไหมคะคุณแพรว
ใช่ก็คือง่ายๆว่าถ้าเกิดบางร้านเขาก็จะเน้นเรื่องแบบว่าเอาดำๆออกอะค่ะถามว่าลูกชิ้นเนี่ยมันยังมีเสียงเรื่องสารบอแรกไหมมันก็ยังมีเหมือนกันแต่พูดในเรื่องของที่ว่ามากสุดเต็มที่เดี๋ยวนี้มันก็เป็นข้อจำกัดเรื่องของการใช้สารบอแรกส่วนมากจะเป็นลูกชิ้นแป้งซะมากกว่า
ค่ะ โอ้ ค่ะ อ๋อ
<laughs> จะไม่ค่อยเป็นลูกชิ้นบอแรกแต่ว่าเรื่องของสีสันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถ้าตัวของไส้กรอกจะมีเยอะกว่า
อื
พูดง่ายๆว่าเราก็ไม่รู้ด้วยว่าสีที่ใส่ลงไปในไส้กรอกเนี่ยเป็นสีผสมอาหารจริงๆหรือเปล่า
มค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะมารับสายคุณผู้ชมทางบ้านก่อนไปดูเมนูต่อไปด้วยนะคะคุณฝนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญสอบถามคุณแพรวได้เลยค่ะ
ค่ะพอดีจะสอบถามอะค่ะว่าถ้าเกิดลูกเนี่ยเป็นหวัดแล้วอะนะคะ
ค่ะ
<coughs> คราวนี้เนี่ยน้องก็จะแบบทานยากมากขึ้นน่ะค่ะคือข้าวก็จะไม่ค่อยยอมทานเพราะว่าเขา
อืม
เหมือนเจ็บคอแล้วก็มีเสลดคราวนี้เนี่ยก็จะถามว่ามีอาหารอะไรบ้างที่ทำให้เหมือนแบบเขาหายหวัดเร็วขึ้นกินควบคู่ไปกับยาที่คุณหมอจ่ายให้อะค่ะ
อืม อืมค่ะ
อืม ต้องบอกว่าถามว่าอาหารที่หายหวัดเร็วขึ้นคืออาหารมันไม่ได้ช่วยให้หายหวัดเร็วขึ้นถ้าเกิดว่าเราทานเพียงพอตั้งแต่เนิ่นๆมันจะเป็นการช่วยในเรื่องของการป้องกันหรือลดการเสี่ยงที่จะเกิดโรคหวัดอะไรอย่างงี้มากกว่า
ค่ะ
ถ้าเป็นแล้วก็คือพยายามให้น้องทานอาหารให้ครบ5หมู่พร้อมกับทานยาของคุณหมอควบคู่ไปด้วยมันก็จะช่วยได้เพราะว่าจริงๆโรคหวัดเนี่ยมันไม่ใช่โรคที่หายช้า
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ก็คือถ้าเกิดสมมติน้องมีอาการรู้สึกว่าเจ็บคอหรือทานได้น้อยก็พยายามทำอาหารที่มันสามารถกลืนได้ง่ายๆอย่างเช่นไข่ตุ๋น
อ๋อ ค่ะ อืม ไข่ตุ๋น
อ๋อไข่ตุ๋น
อาค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
พยายามมาทำอาหารที่แบบว่าเรียกว่ามีในเรื่องของน้ำอาหารน้ำผสมอยู่จะทำให้น้องกลืนได้ง่ายกว่า
คือไม่ต้องเป็นแค่โจ๊กหรือข้าวต้มอย่างเดียวอาจจะมีเมนูอื่นนอกจากไข่ตุ๋นมีอะไรที่
ใช่
น่าจะทานได้ดีในช่วงเป็นหวัดอะไรเงี้ยค่ะบางทีไอเยอะเสมหะเยอะ
อาก็คืออาจจะเป็นแกง ก็เป็นแกงจืดเนี่ยแหละค่ะได้ก็
ค่ะ
ค่ะ
คือแต่ช่วงนี้ก็คือถ้าเกิดสมมุติน้องเจ็บคออาจจะต้องเว้นในพวกของทอดของมันๆอยู่แล้ว
ของทอดน้ำมัน ค่ะ
อ๋อค่ะคราวนี้เมื่อกี้ติดตามรายการนะคะคุณหมอบอกว่าเหมือนก่อนหน้าเนี้ยถ้ายังไม่ทันเป็นหวัดเนี่ยให้เหมือนพยายามกินวิตามินซีแต่คราวนี้ถ้าเกิดเป็นแล้วเนี่ยกินวิตามินซีแบบเข้าไปจะช่วยด้วยไหมคะ
อืม ค่ะ
ต้องอย่างที่บอกอะค่ะว่าเรื่องของวิตามินซีเนี่ยมันไม่ได้ช่วยรักษาแต่มันช่วยเป็นการป้องกันมากกว่า
ค่ะ อื
อ๋
ถามว่าจะช่วย
มคือถ้าเป็นแล้ว
อ
ใช่ถามว่าจะช่วยให้หายไหมคือเป็นหวัดแล้วมันเป็นการติดในเรื่องของเชื้อไวรัสอะไรอย่างงี้มาแล้วอะค่ะมันจะเป็นในเรื่องของการรักษามากกว่าที่จะเป็นการกินวิตามินซีเพื่อป้องกัน
อืม
อ๋อหมายความว่าถ้าเป็นแล้วกินวิตามินซีไปก็จริงๆก็ไม่ค่อยช่วยเท่าไร
อืม
ใช่เพราะว่าวิตามินซีช่วยในเรื่องของการป้องกันที่จะทำให้เกิดโรคหวัดมากกว่าค่ะค่ะไม่ใช่การรักษา
ค่ะแต่ว่า จริงๆบางทีถ้าเราเป็นหวัดด้วยติดเชื้อไวรัสตัวนั้นตัวนี้มามันก็อาจจะแทรกซ้อนด้วยเชื้อแบคทีเรียก็จะช่วยป้องกันการแบบว่าติดเชื้ออื่นๆมาแทรกซ้อนด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะคราวนี้ใน
ค่ะ
อืม
เวลาที่น้องปกติอะค่ะควรกินวิตามินซีประมาณเท่าไรคะคือที่บ้านซื้อมาเป็นแคปซูลน่ะค่ะ
อัน ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องวิตามินซีอันเนี้ยก็คือจะไม่ใช่ทางโภชนาการแล้วค่ะอันนี้ก็แนะนำให้ปรึกษาคุณหมอดีกว่าว่าเพราะว่าแต่ละคนก็ต้องการวิตามินซีแตกต่างกันไปอะค่ะแนะนำให้ปรึกษาคุณหมอว่าน้องควรจะทานในปริมาณเท่าไหร่แล้วก็ได้รับเท่าไหร่ต่อวันนะคะ
อ๋อ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
อ๋อค่ะเข้าใจแล้ว
อืม ค่ะ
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 ค่ะก็แต่ว่าก็ไม่ต้องหนักใจไปนะคะบางคนกินอาจจะกิน500มิลลิกรัมอะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้ามากเกินไปวันนี้กินโอ้โหกินส้มกินเชอร์รี่อะไรเยอะแยะก็สามารถขับออกทางปัสสาวะไม่ได้เหมือนวิตามินที่แบบละลายในไขมันใช่ไหมคะคุณแพรที่เป็นวิตามิน
ค่ะ
ใช
A วิ่ตามิน D E K อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ แต่ว่าวิตามินซีใช่แต่วิตามินซีเนี่ยก่อนที่เราจะทานเสริมอะค่ะก็อยากให้เน้นว่าในชีวิตประจำวันน่ะเรามีเลือกทานผักผลไม้สดมากเพียงพอแล้วหรือยัง
อันนั้นจะสะสม อืม ค่ะ
ถ้าเกิดสมมติว่าเรามีการทานผักผลไม้สดที่มากเพียงพอแล้วอะค่ะการที่จะทานวิตามินซีเสริมก็ไม่จำเป็น
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ก็อย่าเพิ่งวางสายนะคะเดี๋ยวทีมงานเรารอขอสอบถามที่อยู่จะได้ติดต่อถามที่อยู่ส่งของรางวัลมอบให้ด้วยนะคะ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณแพรวคะแหมน่าเสียดายคุยกันทีไรนี่สนุกทุกครั้งได้ประโยชน์มากทุกครั้งนะคะแต่ว่าเวลาใกล้หมดแล้วค่ะอยากให้ฝากถึงคุณผู้ชมถึงเรื่องของโภชนาการต่างๆที่จะดูแลสุขภาพของเด็กๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงนี้ป่วยกันเยอะมากนอนโรงพยาบาลกันเยอะมากช่วงต้นฤดูฝนแบบนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ในช่วงของฤดูฝนแบบนี้นะคะมันก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บที่มากับเด็กได้ค่อนข้างเยอะเพราะว่าตัวของร่างกายของน้องๆแต่ละคนเนี่ยเขาเรียกว่ายังไงยังไม่สมบูรณ์พร้อมเหมือนผู้ใหญ่ที่แบบมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราสร้างพฤติกรรมให้กับเด็กได้ขนาดทั้งไปโรงเรียนและอยู่ที่บ้านได้ง่ายๆอย่างแรกเลยก็คือการล้างมือกินร้อนช้อนกลางนะคะไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านหรือที่โรงเรียนก็สามารถทำให้น้องๆและเด็กๆเนี่ยปลอดภัยจากเชื้อโรคต่างๆได้ค่อนข้างดีค่ะ
อืม แล้วก็อย่างที่คุณแพรบอกนะคะพยายามฝึกตั้งแต่เด็กๆทั้งเรื่องของ ลักษณะการกินไม่ต้องฟาสต์ฟู้ดมากนักของทอดไม่ต้องมากนักอยากให้เน้นอาหารที่ไม่หวานเกินไปแล้วก็มีประโยชน์ครบถ้วน5หมู่ด้วยใช่ไหมคะแหมวันนี้พูดคุยได้ประโยชน์มากมายเลยค่ะต้องขอขอบคุณนะคะแขกรับเชิญของเราค่ะคุณฐิติพรสุรวัฒนวิเศษนะคะนักวิชาการโภชนาการคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราขอบคุณมากๆนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยค่ะที่ติดตามกันมาตลอด1ชั่วโมงเต็มๆขอบคุณทุกสายที่โทรศัพท์เข้ามาร่วมสนุกรับของรางวัลกับเราด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วล่ะค่ะพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่บ่ายโมงตรงนะคะกับ Rama Kid D Live ที่ช่อง Rama Channel แห่งนี้วันนี้โนลาไปก่อนแล้วค่ะห่วงใยสุขภาพใส่ใจคุณจากเรา Rama Channel สวัสดีค่ะ